สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามร้อยแปด นะครับผมพบกับผมนะครับเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเอามาให้พี่ๆอ่าเอามาแบ่งปันราคากันนะครับผมในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับทางช่องทางนี้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ <coughs> ต้องบอกว่าผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านซื้อจริง ผมส่งจริงแน่นอนนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับชื่อนี้ช่องนี้ช่องทอนพระเครื่องมั่นใจได้นะครับผมมามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ อ่าองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับอ่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนะอ่ะดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมาอ่านะครับมามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ อ่าเรื่องพิมพ์ทรงนะครับผมก็จะไม่ขอพูดเลยนะครับพี่เพราะว่าก็ไปหลาย อี พี แล้วเนาะ อ่านะครับเส้นซุ้มก็ใหญ่นะครับเส้นซุ้มใหญ่นะครับ อ่าเส้นซุ้มใหญ่ อ่าเหมือนหวายผ่าซีกนะพี่นะ เส้นซุ้มใหญ่หวายผ่าซีกนะครับอ่าใบหน้ากลมนะครับเกตนะครับเห็นไหมเอียงมาซ้ายมือเรา มาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่นะเห็นไหม ซอกหลักแร้นะครับ แล้วดูเนื้อหาเขานะพี่นะดูเนื้อหาเห็นไหมแขน วงแขนเห็นไหมทิ้งดิ่งลงมาหักศอกโยฝั่งนี้แล้วก็ตวัดขึ้นไปนะพี่นะ นี่ร่องตรงนี้เป็นแอ่ง อะไรเป็นเท้านะครับ นี่เห็นไหมฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ อ่ามีเส้นวนขึ้นไปนะพี่นะเห็นไหมเส้นวนเนี่ยตรงปลายนิ้วปลายปลายไม้ผมนะครับพี่อ่า ฐานชั้นที่สองนะครับก็เป็นฐานคมขวานนะพี่นะ ฐานชั้นที่สามก็เป็นฐานหมอนนะ แล้วดูเนื้อหาเขานะพี่ อ่าเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูพี่เห็นไหม เม็ดมวลสารนะครับเม็ดมวลสารเม็ดผงเม็ดมวลสารนะครับแล้วดูเนื้อเป็นจ้ำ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 พี่เห็นไหม พระองค์นี้ผ่านการใช้มานะพี่นะพระผ่านการใช้มานะครับพี่ดูเนื้อเป็นจ้ำจ้ำ อ่าเป็นจ้ำจ้ำบางคนก็จะบอกว่าเป็นเนื้อเน่าๆนะตามเนี้ยแบบเนี้ย จ้ำจ้ำแบบนี้เขาเรียกเนื้อเน่าๆนะบางคนเขาจะเรียกอย่างนั้นนะพี่นะ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจับให้ดีๆก่อนนะพี่นะเดี๋ยวจะหลุดหลุดมือเอา อ่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณอานะครับต้องขอบคุณคุณอาที่อ่านำพระมาให้ผมเช่าถึงบ้านเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่านี่ครับเห็นไหม ดูเนื้อหาเลยครับนี่เห็นไหมเป็นจ้ำๆเน่าๆเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม นี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่เม็ดผงนะครับนี่พี่ๆดู โอ้โหองค์นี้เนื้อจัดจ้านจริงๆนะพี่นะเนื้อจัดจ้านเนื้อเก่าจริงๆนะครับพี่ เห็นไหม อ่าค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับผมค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูก่อนนะครับ ผมค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูก่อนนะครับ เห็นไหม อ่าพลิกดูด้านหลังพี่ นี่ด้านหลังก็จะเป็น หลังกระดานกระดานนะครับมีรอยปาดนะพี่นะแล้วมีรอยปริๆแยะๆนะครับด้านข้างนะครับตามสไตล์วัดระฆังนะพี่แล้วดูเม็ด เม็ดผงเม็ดมวลสารนะพี่เห็นไหม เนี่ยโอ้โหนี่พี่ เห็นไหมรอยยุบรอยย่นนะครับรอยปริรอยแยะรอยแยกนะครับ อืมแล้วผมค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่ราคาเนี้ย อ่าสามารถจับต้องได้อยู่แล้วนะครับพี่นะราคาเนี้ยพี่ๆสามารถจับต้องได้อยู่แล้วนะครับอ่าต้องขอบคุณนะครับสำหรับสำหรับลูกค้าที่อ่าไว้วางใจผมแล้วก็เมตตาผมมาเสมอมานะครับผม เนี่ยครับเห็นไหมครับพี่ๆ เห็นไหมดูวงแขนด้วยครับ อ่าพี่ๆดูวงแขนเห็นไหมองค์นี้ต้องบอกว่าเนื้อจัดจ้านจริงๆแล้วดูด้านข้างพี่เห็นไหมด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับด้านข้างอ่าวัดระฆังเขาจะตัดเรียบร้อยนะพี่นะเห็นไหม ตัดเรียบร้อยนะบางองค์ก็จะมีรอย ขูดของมวลสารบ้างนะครับพี่นะเห็นไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วจะตัดเรียบร้อยนะพี่นะ อ่า องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่โทรมาพูดคุยกันนะครับพี่มีราคาในใจนะครับโทรมาพูดคุยคุยกันนะครับมีราคาในใจก็อ่าสามารถพูดคุยได้นะครับอ่าผมคุยไม่ยากครับพี่ผมคุยไม่ยากครับอ่าพี่ๆต่อรองราคามานะครับผมดูแล้วไม่ขาดทุนผม ผมแบ่งเลยนะครับต่อต่อราคามาไม่ขาดทุนผมก็แบ่งเลยนะครับพี่นะ อ่ามีราคาในใจใส่มาเลยพี่มีราคาในใจใส่มาเลยผมดูแล้วถ้าไม่ขาดทุนผมก็แบ่งนะพี่นะไม่ขาดทุนผมก็แบ่งอ่าเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับแบบนี้ก็ได้นะพี่นะไม่จำเป็นต้องลงกล้องก็ได้นะเห็นไหมเห็นไหมเนื้อเนื้อหาชัดเจนนะพี่ เห็นไหม ให้พี่ดูเนื้อหาเลยครับเห็นไหม นี่ นี่ครับเนื้อเป็นจ้ำๆเป็นเน่าๆเลยนะเนื้อจ้ำๆเน่าๆเลยนะพี่นะเห็นไหม ดูนะครับนี่เห็นไหมวงแขนโอ้โหนี่ลึกเลยนะพี่นะซอกซอกแขนซอกอะไรในลึกนะครับคมชัดลึกนะครับ อ่าใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมเห็นไหมพี่ ไหมเนี่ยเห็นไหมอ่านะครับไล่ๆลงมานะพี่นะผมค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูนะครับ ผมค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูนะครับอ่าพี่ๆจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับพี่ๆนะเห็นไหมดูเนื้อมวลสารเขาดิครับ โอ้องค์นี้เนี่ยบอกเลยว่าตุ๊บตับจริงๆนะครับตุ๊บตับ ส่องแล้วซึ้งนะครับบางคนเขาจะเรียกส่องแล้วซึ้งอ่าเนี่ยครับเห็นไหมดำๆเนี่ยครับดำๆเนี่ยก็จะเม็ดไอ้ก็จะเป็นพวกเศษไม้เศษก้านธูปนะครับเนี่ยดำๆนะครับ ก็จะเป็นพวกเศษไม้เศษก้านธูปนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าก็จะเป็นพวกเศษไม้เศษก้านธูปนะครับที่ อ่า ท่านได้ใส่มวลสารลงไปนะพี่นะเห็นไหมเห็นไหมดู โอ้โหนี่พี่ สุดจัดจริงๆนะองค์นี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆพี่ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับแวะเวียนมาไม่บ่อยนะพี่นะ แวะเวียนมาไม่บ่อยพี่ กว่าจะได้กว่าจะได้มาแต่ละองค์เอามาให้พี่ๆมาแบ่งปันราคากันนะพี่ ยากนะพี่นะยากนะครับบางทีเห็นสวยๆไว้ก็เขาก็ไม่ เขาก็ไม่ได้เปิดราคานะครับพี่เขาก็ไม่ได้เปิดราคาเราก็ไม่ได้มานะ บางทีก็เดินทางไกลนะครับบางทีก็เดินทางไกลนะครับอ่าถ้าถ้าเดินทางไกลแล้วไปไม่ได้ก็ต้องกลับมาลื้อ พระตัวเองที่เก็บสะสมไว้ก็เพื่อจะเอามาแบ่งปันพี่ๆนะอ่านะครับดูนะครับพี่ๆเห็นไหม องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ โอ้โหดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับทักมาเลยพี่ ดูให้ชอบก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับเห็นไหมโอ้โหดูเนื้อหาดิครับ เห็นไหมพี่ โหเนี่ยครับ ผมนี่แบบ ไม่มีใครแล้วนะพี่นะจะมา ค่อยๆไล่ส่องให้พี่ๆดูเนื้อแบบนี้นะครับไม่มีใครนะครับเนี่ยมีผมนี่แหละคนเดียวนะครับ มีผมนี่แหละครับนี่ค่อยๆให้พี่ๆ ไล่ดูเนื้อไล่ดูการตัดสินใจจะได้ง่ายนะพี่นะ อ่าองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะอ่าพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับอ่า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ